ค่ะป้าป้านะนะน้องดี้อาบน้ำแล้วนะ น้องดี้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วน้องดี้ก็จะขัดฟันนะคะ อึ๊บอึ๊บโอ๊ย มาขัดฟันนิดนึง
เก้า เก้าห้า
ขัดฟันนิดนึง
ข้างหลังศูนย์
อ้าให้แม่หน่อยค่ะอ้าเหมือนเดิมอ่ะเออเคยอ้ายังไงก็อ้าเนาะ
เก้าหนึ่งสามสามสามห้า
เออแค่นั้นแหละมันไม่ยากหรอกลูก
ศูนย์หนึ่งเก้าสามสาม
นะสุขภาพจะได้แข็งแรงนะลูกนะ
สามเก้าสามสี่เก้า
ครับ เดี๋ยวนะ
ซื้อศูนย์หก
อ้าให้แม่อีกทีได้ไหมครับอ้าอีกทีได้ไหมคนเก่งของแม่อ้าที่ลูก
ออก
นะดูซอกนี้
เก้า ห้าหนึ่ง
อันนี้ขัดฟันให้น้องทุกวันนะคะคุณผู้ชม
หกศูนย์สี่
ขัดให้น้องทุกวันค่ะ ทำกระพุ้งแก้มอะไรพวกนี้เนาะ
หน้าหลังไม่เคยจะถูกเลย
น้องทานอาหารเนาะนั่นน้องจะรู้งานค่ะค่ะน้องดี้เขาจะรู้งานค่ะ
ซื้อใบเดียว
ค่ะเขาจะรู้งานของเขานะคะ อ้าสิค่ะอ้าอ้ากว้างอ้ากว้าง
ศูนย์หก
อ่า
สี่
น้องดี้เขาจะรู้งานอีกทีแผ่นนึงค่ะ
หกสี่หนึ่ง
ไหนฟันสวยยัง ไหนแม่ดูสิโอ้ไหนฟันสวยยังอ้าอ้า อ้าซอกนี้ซอกนี้ ซอกนี้เนาะ ทางนี้ทางนี้อืมไหนแม่ดูสิฟันสวยยัง ฟันสวยยัง อืมฟันสวยยังคะ ฟันสวยยังคะ อืม เช็ดตานะอ้าวมันหมดเวลาแล้วไม่ต้องอ้าแล้วเช็ดตา เช็ดหู เช็ดหูค่ะ เช็ดหูเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เช็ดหูข้างนี้ข้างนี้เช็ดห
ลอตเตอรีู่ที่ตรวจมันน้อย
จ้ะ เช็ดซอกหู สบายไหมคะ สบายเนาะ
หกสี่หนึ่ง
โอเค
นี่ก็หกสี่เก้า
ไม่แล้วปากไม่ต้องแล้วเรียบร้อยแล้วไม่ต้องปากเรียบร้อยไม่ต้อง ปากเรียบร้อยแล้ว
อันดับที่ห้าออกยี่สิบครั้ง
ไม่ต้องอ้า คือปากอ่ะเรียบร้อยแล้วแต่นี่ก็เช็ดตัว
นี่หวย
อืม
ผลการออกสลากรางวัลออมสิน
หอมจัง
อ๋อนี่ออมสิน
หอมจัง ค่ะไม่ต้องอ้าปากเช็ดแล้ว ปากเช็ดแล้วสะอาดแล้วไม่ต้องอ้า อืมไป
ซื้อแม่ใบเดียว
กินข้าวยังคุณยาย
กินแล้วกินแล้วดูข่าว หลับไปตื่นนึงแล้ว ดูข่าว เปิดใจโห นักข่าวบอกว่าขายผ้าหน้ารอดไปวันๆ
อืม
เดือนกันยาปีหน้าถึงจะได้เงิน